อ่ะ เห็นบอกว่า นี่เรา เจอส่วนตัวแคทไปแล้วใช่ไหม เมื่อก่อนก็ให้จอแสงเซฟงาน ก็กูเอา ลงในวิดีโอแล้วก็ขึ้นช้าก็จะได้ มันคงจะ จะได้ อืม มันก็มัวอยู่ เออ สำหรับมันจะมีจอแสงส่งแบบนี้ เดี๋ยวเปิดไฟล์ดูสักอันก็ได้ โอ้ เออ อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดู เอ่อ document อ่ะ ได้ โอ้ open อยู่ใดๆดีอยู่อ่ะ ตัด โอ้ยนะ เออ โอ้ยเชี่ยมันทะลุกูหมดเอ้ย อืม อันนี้รูป ไหนวะ วิดีโออ่ะ เจอพอดี กำลังเปิดแป๊บนึงมันเยอะ งานที่กูทำมันเยอะนะเดี๋ยวเปิดให้ดู อืม Search เอ่อ I go to file and leave the rest of offline อืม อ่า อันนี้คืองานที่กูทำ ขึ้นช้าเพราะว่า เยอะไอ้บะโอ้ว่ะ เออขยายหน่อย เดี๋ยวแม่งแหลก อ่า โอ้ย ประมาณนี้พอ แต่ทำยากกว่าที่มึงใช้เยอะ ก็มันจะตัวมันจะแย่กว่าอันที่กูใช้หน่อยนะ เดี๋ยว เนี่ยกูก็จะตัด มันจะมีแทรก มีเซิร์กอะไรเล็กๆอะไรแบบ แต่แม่งยากกว่าทำอันเนี้ย มันจะมี อ่ะพอเขียดเดี๋ยวให้ดูอีกเยอะแยะ อืม รายละเอียดมันเยอะ อืม อ่ะ เดี๋ยวจะเอาลิงก์อันนี้ไปให้ก็ อ่ะ มาดูตัวตอนลงดีกว่า อ่ะ นี่คือตัวแคท อ่า ก็ ตัวโหลดนี่คือโหลดมาอย่างนี้ใช่ป่ะ ถ้าถ้าไม่ใช้ตรงนี้ก็ไม่รู้นะ ก็ ก๊อปไอ้ตัวโปรแกรมสองตัวเนี้ย ลาก Control ปึ๊บลากเข้ามา อันนี้อันนี้กูเคยลงแล้วก็ มูมีเพจไป อ่า อืม รอสักพักก็กูอัดวิดีโอให้มึงวันเช้า อืม move and replace อ่า โอเค แค่นี้ปึ๊บ ยังไม่ใช่ว่ากดแค่นี้เราใช้ได้นะ ต้องกดเข้าไปตัวแคกแคกเอาไว้ไหนวะ เอาแม็กเออ นี่เปิดมาตึ๊บ เปิดขึ้นมา จะขึ้นเป็นกล่องเล็กๆตรงนี้ นะ น่าจะ น่าจะขึ้น อ่ะ ขึ้นปุ๊บมันจะกดตรงนี้ นะลองตรงนี้ก็จะขึ้นโอเค ถ้าขึ้นโอเค อ่า ใช้ได้ ก็ปิด แล้วก็ลองเข้าโปรแกรมเลย อ่าเนี่ยปะก็ใช้ได้ละ ทีนี้ก็จะสอนวิธี render ไฟล์ เมื่อกี้ไม่ได้สอนอีกแล้ววะ อ่า ก็ อืม อันนี้มันถามว่างานค้างก็จะเอาให้เข้ามาไหม ก็ อ่ะ จะได้สาธิตเลยทีเดียว ปึ๊บ ไปที่ตรงนี้ ถ้าทำงานเสร็จแล้วอะไรแบบนี้ก็ตึ๊บ ขึ้นมา อ่ะ อันนี้ก็คือวางที่อยู่ว่าจะกูจะเก็บวิดีโอไว้ไหน อ่า โอเค อันนี้ก็เลือกสกุลไฟล์ อันนี้เลือกความคมชัด อ่า มีให้เลือกเยอะแยะ ถ้าอันเนี้ยมึงรอเป็น สามสี่ ชั่วโมง แนะนำว่าถ้า เอช ดี ก็เอาแค่นี้พอ สี่จุดแปด เมกะบิต เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ ยี่สิบสี่ พี นะ ก็ เป็นไฟล์
Buddy joined your channel.
ไม่ได้เยอะอะไรนะ ก็ใช้อันนี้ไป โอเคนะ เออ โอเค ก็จบและ ก็ไม่มีอะไรสอน แค่นี้แหละ